สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถ และก็อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ เป็นรถกระบะนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนถูก ราคาถูกนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้านะคะ ออกรถศูนย์บาทแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้าที่อยากรู้เครดิตเบื้องต้นนะคะ สามารถที่จะโทรมาสอบถามเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอ แนะนำว่าอยากชมคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็ติดตามเอิญไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ได้ดูรถนะคะ ที่เข้ามาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ทุกๆวันเลย มากันที่คันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัว Hilux Revo นะคะ สี่ประตูตัวสูงสีดำนะคะ ทะเบียนขอไข่ต่อเต่า สามแปดเจ็ดหก นะคะ ถ้าเกิดตัวนี้นะ เป็นในส่วนของตัวป้ายระยองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในส่วนของป้ายทางเพชรยนต์นะคะ เปลี่ยนให้นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพให้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ นี่ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวรางผึ้งแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาที่แผงประตูนะคะ ได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะคนขับ แล้วก็มีตัวปลดล็อกล็อกรถให้นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ มาพร้อมกับตัวจอที่ลูกค้าได้มาเรียบร้อยเลย สำหรับคันนี้เป็นในส่วนของตัวรถเกียร์แมนนวลนะคะ ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งสี่ฝั่งเลยนะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่องดีเซล ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ในปี สองพันสิบห้า เพราะว่าตัวรถนะคะ เป็นตัว G เลย บอดี้เขาเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ได้ในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีในส่วนของที่อิงไหล่ให้นะคะ ตรงกลางของตัวรถแบบนี้เลยนะ รอบๆคันของคันนี้นะคะ ไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าเดิมๆแล้วก็กว้างขวางมากๆเลย นี่ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัว Hilux ตัว G นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของกล้องหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ บอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ถัดมานะคะ คันด้านหลังกันนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ Nissan Navara Black Edition นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะคะ นี่คันนี้ก็ถือว่าเป็นสีแดงตัดสีดำนะคะ ที่ถือว่าทรงสปอร์ตสวยเท่เลยนะ คันนี้นะคะได้ไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้า นี่จะเป็นลาดเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ของตัวนิสสันนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆเลย ทะเบียน สามทพุเท่าททหาร สองหกเก้าสี่ นะคะ คันนี้ก็เป็นป้ายของกรุงเทพเลยนะ คันนี้แต่งมาให้นะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นตัวแคปยกสูงนะคะ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เป็นรถขนบรรทุกของได้แบบ ทนแล้วก็สมรรถนะ ถือว่าคันนี้ครบเครื่อง เพราะว่าเขาแต่งมาจากโรงงานเลย มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ แผงประตูรถคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ ได้ในส่วนของกระจกออโต้ของคนขับเลย เลขเทรดนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ ก็ยังติดตั้งมาให้นะคะ มีตัวออกทริปนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หน้าปัดของตัวรถจะเป็นแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้มีตัวจอนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์หมุนแล้ว ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเกียร์แมนนวล ตัวเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะแบบหนังตัดกับผ้า เพื่อที่ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ทำให้เลอะยากด้วยนะคะ ตัวเบาะในส่วนของตัวแคป ก็สามารถเปิดได้ ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของตัวเบาะนะคะ ที่ได้เป็นเบาะหนัง ที่พิงด้านหลังก็จะเป็นผ้าแบบนี้เลย คันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ราคาถูกแล้วก็น่าใช้งานนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมกับตัว ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องดีเซล นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ ที่สำคัญตัวรถเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วย ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ไว้ใช้ขนของขนบรรทุกนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆอีกหลายปีเลยนะคะ ลูกค้าขานี่ไลเนอร์ด้านหลังนะคะ พื้นที่การเก็บสัมภาระครบเครื่องเลย มีในส่วนของตัว Black Edition นะ ที่เป็นสติกเกอร์ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ แล้วก็ อ่าตัวนี้ไม่มีนะ ไม่มีไฟเบรกที่ติดด้านหลังของตัวนี้นะคะ แต่ว่าจะติดมาจากด้านบนนะคะ ที่เป็นตัวเบรกดวงที่สามนะคะ คันนี้มีในส่วนของกล้องนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเป็นกล้องหลังเลย ถัดมาเลยดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของคันนี้ คันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้งานนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะก็มีในส่วนของตัวหลังคานะคะที่สามารถเอามาขายของได้ทำมาหากินได้เลยนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Hilux นะคะ Revo สีขาวแคปนะคะ ตัวสูงแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ไฟนะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะคะ พร้อมกับตัวโครเมียมล้อมรอบไว้ ถือว่าการออกแบบดีไซน์คันนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทะเบียน สองทผู้เท่ารอเรือ แปดหนึ่งสามสาม นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพเลย รอบคันคันนี้นะคะ นี่เลยมีในส่วนของตัวหลังคานะคะ ที่ลูกค้าสามารถเอาไปแขวนของขายหรือว่าไปรับของจากต่างจังหวัดนะคะ มาขายที่กรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คันนี้ล็อกนะ แต่ว่าภายในคันนี้นะคะ ยังไม่แกะถุงหุ้มเลยนะคะ ลูกค้าขา มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เป็นแมนนวล ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว J คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องของดีเซลเลย นี่ สีขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถคันไหนอยู่นะคะ ก็มาเลือกมาชมก่อนได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะที่เข้ามา แล้วก็มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะคะ ในส่วนของรถกระบะนะ ถัดมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Hilux นะคะ Revo เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเกือบปัจจุบันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นแคปสีขาวยกสูง ตัวไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime นะคะ ที่อยู่ในกรอบดวงไฟแบบนี้เลย พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะ มาพร้อมกับทะเบียน สามทผู้เท่าถอถุง ห้าเจ็ดห้าสาม นะคะ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะคะ เป็นรถที่ใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะ ยังมีในส่วนของตัววารันตีศูนย์อยู่นะคะ มากันที่แผงประตูรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจกนะคะ ออโต้ของคนขับนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะเป็นออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าฝั่งคนนั่งจะไม่ได้ออโต้นะ นี่คันนี้มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกพับไฟฟ้า ปรับออโต้ด้วยเลย คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ มิตรนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สีขาวเป็นเครื่องดีเซล คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะ ที่สำคัญมี warranty ศูนย์คงเหลือด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวพวงมาลัยหนังเลย มีตัวจอติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์หมุน คันนี้ก็เป็นเกียร์ manual อีกหนึ่งคันนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลย ตัว cab ก็สามารถเปิดได้นะคะ เปิดด้านหลังได้ เบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับตัวที่พิงหลังนะคะ จะเป็นเบาะผ้า สภาพตัวรถก็ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ที่สำคัญตัวรถก็เป็นรถจากพวกบริษัทด้วย นี่ liner ด้านหลังถือว่าใหม่กริบมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าจับจองมากๆ คันนี้นะ ถัดมาเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux นะคะ ตัว Revo สี่ประตูยกสูงนะคะ Prerunner คันนี้ก็ได้เป็นสีขาวเลย ทะเบียน เจ็ดกไก่มม้า สองหกเจ็ดสี่ นะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ multi-reflector แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าเป็นที่เรียบร้อยเลย กระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะคะ พร้อมกับตัวโครเมียมนะคะ ครอบล้อมรอบแบบนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ในส่วนของ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ติด Carry Boy มาเรียบร้อยเลย เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด ด้วย ได้ปีใหม่ด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของที่อิงไหล่นะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ออโต้คนขับ มีตัวพับไฟฟ้า เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย นี่ สภาพด้านในถือว่าสวยๆ กิ๊บๆ แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ มีในส่วนของตัวจอติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เป็นตัวแอร์หมุนนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้อยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวบอดี้ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปเลย คันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วย ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ไว้ใช้งานปีใหม่ๆนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าราคาเขาจับต้องได้ พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย บอดี้ทั้งตัวรถนะคะ ได้ในส่วนของตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ ทั้ง สี่ฝั่งคนนั่งคนขับเลยนะคะ มีในส่วนของตัว Carry Boy นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เรามาดูกันที่คันนี้เลยดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของตัว Prerunner สีบรอนซ์เงินนะคะ แคปตัวสูง ถ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์นะคะ สองแสน นะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่เคยกรอไมล์นะคะ ตัวนี้ทะเบียน หนึ่ง ทพุเท่าลอลิง เจ็ดห้าสี่สาม นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน ราคาก็ดีจับต้องได้ด้วย กระจังหน้าโครเมียม สี่ เส้นนะคะ พร้อมโลโก้ toyota อยู่ตรงกลาง เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถเงาๆนะคะ สีบรอนซ์เงินติด Carry Boy แบบนี้นะคะ ต้องแนะนำเลยนะ ถัดมานะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max V-Cross นะคะ คันนี้นะคะ ทะเบียนงองูยอยักษ์ สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นป้ายเชียงใหม่ สี่ประตูตัวสูงนะคะ สี่คูณสี่ แบบนี้เลย คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ปี สิบเก้า เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Isuzu อยู่ตรงกลางนะ มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้ฟังก์ชันครบนะคะ ครบเครื่องเดิมจากโรงงานต้องแนะนำเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดติดตั้งมาเรียบร้อยเลย การควบคุมการใช้งานนะคะ สามารถนะคะปลดล็อกล็อกรถได้นะคะ จากประตูถ้าใช้รีโมทอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ มากันที่ภายในนะคะ คาดด้วยลายไม้นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นกระจกออโต้คนขับนะคะ มาพร้อมกับตัว กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ คันนี้มีในส่วนของตัวจอให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวแอร์ปรับออโต้ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Engine Start แบบนี้เลยการควบคุมการใช้งานนะคะ แค่กดเบรกแล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ ถ้ามีรีโมทอยู่ใกล้ตัวก็สามารถที่จะกดได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้มีในส่วนของตัวบอดี้ภายในนะคะ ที่ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง สลักด้วยโลโก้ V-Cross นะคะ ตะเข็บด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ลูกค้าขา คันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานแล้วก็ น่าจับต้องมากๆเลย ภายในนะคะ ด้านหลังของคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ มีที่ในส่วนของวางแก้วให้นะคะสำหรับตัวที่ซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนั้นเลยนะ นี่ภายในคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังเลย เดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่ สี่คูณสี่ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลย ถัดมาเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้นะก็เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงติด Carry Boy นะคะ คันนี้ทะเบียน ห้ากไก่ททหาร สี่สามสามสอง เป็นป้ายของกรุงเทพเลย คันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ของ Isuzu อยู่ตรงกลาง คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน เพราะว่าเขาเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันด้วย พาไปชมภายในกันนะคะ แผงประตูรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวออโต้คนขับนะคะ มีในส่วนของบอดี้ภายใน คันนี้นะเป็นกระจกพับมือนะคะ แต่ว่าปรับภายในเป็นออโต้นะคะ มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง ตัววิทยุนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์หมุน เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขา ภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีดำ ตัดตะเข็บได้สีแดงแบบนี้เลย ตัวเบาะเป็นพับมือนะคะ คันนี้เป็นเบาะพับมือเบาะหนัง Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ราคาตัวรถอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ จดทะเบียนเป็นสีขาวแบบนี้เลย สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะ คันนี้ก็ติด Carry Boy มาแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ติด Carry Boy มาให้เรียบร้อย ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ไว้ขนของขนสัมภาระนะคะ ก็ต้องแนะนำสำหรับตัวรถคันนี้เลยนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ลูกค้าขาสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของตัวนิสสันนาวาร่า ตัวนี้ก็สีขาวทั้งคันเลยนะคะ ทะเบียน สองขอไข่ดอเด็ก แปดสี่ศูนย์ห้า เป็นป้ายกรุงเทพเลย สี่ประตูตัวสูงนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะ คันนี้ถือว่าตัวรถสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ รอบคัน แผงประตูรถคันนี้นะคะ กระจกเป็นกระจกพับมือนะคะ แต่ว่าปรับเป็นออโต้ มีตัวปลดล็อกล็อกรถภายในรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกระจกออโต้คนขับ ภายในคันนี้นะคะ พวงมาลัยออกสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอวิทยุนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล เบาะหนังภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สีจะดูแบบ สว่างเลยนะ ลูกค้าที่อยากได้เบาะที่เป็นสีเบจนะคะ ต้องแนะนำเลย นิสสันนาวาร่านะคะ เครื่อง สองจุดห้า ตัว E ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ กิโลเมตรเท่านั้น เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สีขาวแบบนี้เลย ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ราคาถูกไว้ใช้งานนะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าค่างวดในการผ่อนคันนี้ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ด้านหลังคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวแอร์หลังติดตั้งมาให้ แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งของตัวรถนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย สี่ประตูตัวสูงนะคะ พื้นที่การเก็บของด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาชมตัวรถก่อนนะคะ ทั้งหมด เก้า คันนะคะ ในบริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เอิญถ่ายทำไปนะคะ ตรงนี้ก็ ถ่ายคลิปเดือนเมษายนนะคะ ลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถอยู่หรือว่าหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ราคาถูกนะคะ คุณภาพคัดเกรด A นะคะ ที่สำคัญนะคะ บริษัทมีวารันตีในส่วนของตัวรถนะคะ ที่ไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มาด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ